เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปที่แล้วก็ขัดนะครับ ขัดขัดถูๆ ก็พอได้นะ แต่ต้องขยันขัดหน่อยครับ คราบน้ำจะหายเลย อันนี้ก็เริ่มหายแล้วนะ เอาเดี๋ยวให้พี่นนท์เปลี่ยน เรียกอะไร ปัดน้ำฝน มันต้องใช้ผ้าสะอาดเช็ดอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้น้ำยามันยังอยู่ มันเลยแบบดูแบบ ขุ่นๆอยู่ แต่คราบน้ำก็เริ่มเริ่มหายอยู่ เนี่ย แต่ก่อนนี่คราบน้ำเยอะนะ นี่ผมนั่งขัดตั้งนานครับ เป็นชั่วโมงอะ บริจาคครับ อัน อันนี้บริจาคไหน
จะอยู่ให้
ฮะ
รูเดียวมันจะอยู่ให้ไหมล่ะ
อยู่ นี่ มันจะไปไหนมัน รูเดียวก็พอแล้ว เอา <laughs> อยู่ไหม โอ้ย แน่นอยู่เลย อยู่ไหม
โอ้
ขอบคุณเสียทิวครับ ที ซี Truck เฮ้ย ที ซี อะไรวะ น่าจะ ที ซี ที ซี Part หรือเปล่า
ที ซี Truck
ใส่กันหนึ่งอะ
เปิดได้นะปัดน้ำฝน
ไปเปิดปัดน้ำฝนให้มันอยู่ข้างบนดิ เรายังไม่ได้เดินทางเลยครับ รอเสียตินอยู่ พอ
ไม่หยุดได้
หยุด มันต้องหยุดแหละ เนี่ยเนี่ย เออ นั่นแหละ
ต้องปิดกุญแจไว้
ถ้าเราล้างรถน่ะ คือเราต้องเช็ดให้แห้งเลยครับ มันจะไม่เป็น คราบน้ำ ถ้าเราล้างแล้วไม่เช็ดนี่ ยังไงคราบน้ำก็ต้องอยู่ โอ้เมื่อกี้ก็ไล่เช็ดทั้งคันเลยครับ พอเช็ดเช็ดไปมันจะลื่นมากเลย ลื่นมาก หายอยู่นะแต่ว่าไม่หายหมด ต้องชโลมอีกนะเนี่ย ก็คือมันจางลงอยู่นะไอ้สนิมตรงเนี้ย จางกว่าเดิมอยู่ อันนี้ยังหนาอยู่ น้ำอยู่ฝั่งนี้เยอะนะครับ ตรงนี้มันเลยหนา แมว อันนี้น้ำยายังอยู่ยังเช็ดไม่หมดเลย ฝั่งนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ครับแต่เสาด้านนู้นนะมันโดนดินเยอะแล้วมันจะหมองครับ ด้านหน้ามันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ไหนอันนี้ บริจาคนะครับนี่ใครอยากได้ รถเสียตินมีไหม สมบัติย่ามีไหม
น่าจะมีนะ
ฮะ ใส่สมบัติย่าไหม ไหน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ดูหน่อย
ตัวนี้มาติดตะเวน
อุ้ยมองไม่เห็นเลยนั่นนะเห็นอันเดียวไหม <laughs> ติดวิจิลินเหรอ
ไม่บาดเลยนะเนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อยบาดหรอก อันเนี้ยอันเนี้ยบาดแน่นอน
แน่นนะ
โอ้โหมันจะไปไหน
ใช่ไหม โอเค ดูได้อยู่
โดยการเก่า
ฮะ
โดยการเก่า
ไปติดน้องมะนาวหน่อย ติดได้ไหม พ่อปีใหม่ไปไหนพ่อ
บ่ไปใส่ดอก
อยู่บ้านเนาะ
เออ อยู่บ้านน่ะมันดีที่สุด
เนาะ ถ้าเดินทางแล้วก็มีแต่เสียเงินเลย
มีแต่เสียเงิน เดินทางก็มีแต่เสียเงินนั่นแหละ
เออ อืม
มันปลอดภัยกับใครตัวคนหลาย
เนาะอยู่บ้านปลอดภัย เดินทางนี่เสี่ยงอันตรายมาก เดี๋ยวไว้นี่แหละ ให้ เผื่อเอาไปติดไอ้นางฟ้ารถเสียตินนะ ไม่รู้เสร็จหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ไอเลดตัวนี้ของแท้นี่ เงาดีมากเลยนะของญี่ปุ่น ของเขาดีจริงญี่ปุ่น คราบน้ำก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เนี่ย ตอนแรกมันจะไม่ลื่นเลยไม่มีความลื่นเลยพอเคลือบน้ำยาไปโอ้โหลื่นมากเลย ตอนแรกมันจะสากๆครับ อันนี้ก็เสียทิวให้มา ของฟรี ใครใครอยากได้ก็สั่งเอาครับ ที ซี ที ซี Part หรือเปล่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ โอเคครับก็ เงาก็เดิมอยู่ ก็ถือว่าใช้ดีอยู่ครับน้ำยาเขานะครับแต่ว่า โอ้โหใช้เวลาขัดตั้งนานครับเพราะว่ามัน คราบมันเยอะมากเลย นะครับได้เครื่องนี้น่าจะเร็วกว่านี้นะ ต้องใช้เครื่องปั่นนะครับ โอเค รอเสียตินก่อนครับเจอกันงานบุญนู่นแหละนะครับ เดี๋ยวเอาไปไหว้ที่บ้านจะรวยก่อนนะครับ ผมว่าไม่ไม่ต้องลดหน้าหรอกมั้งมันพอดีแล้วแหละมันก็ไม่ได้สูงมากอะไรนะ ดูดิ พี่น้องว่าลดหน้าไหม ไม่ลดหรอก เอาแบบนี้แหละ ไม่รู้ว่าน้ำมันจะถึงบ้านหรือเปล่าเนี่ยวิ่งมาจาก วิ่งมาจากโคราชก็ยังไม่เติมน้ำมันเลยนะเนี่ย โอ้ต้องเติมแล้วแหละนะ ตอนแรกมาครึ่งทางตอนนี้ลดหวบไปแล้ว